ก่อนที่เราจะไปช่วยปิกาจูเลยต้องเตรียมของกันก่อน อ่า ขั้นแรกเลยก็คือ Rare Candy นะ แล้วก็ Ultra Ball เฮ้ย นายต้องการสิ่งนี้อยู่เหรอ โอ้ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดมันอยู่ที่นี่หมดเลย อ่าหน้าหน้าขายมาเท่าไหร่ หมดนี่แปดแสน จัดไปอย่าได้เสีย ท่านสุภาพบุรุษตรงนั้นน่ะ ต้องการเสื้อผ้า หมวกไหม ออกเดินทางจำเป็น เสื้อผ้าเหรอ มันก็ไม่เลวนะ เอาจัดมาสักสี่ห้าชุด หกแปดชุด อ่า ได้หมด เฮ้อ ที่นี่ขายถูกๆเอง ก็ตัวละห้าแสนนะนะ ก็อยากได้ก็จัดมา อ้าว ตัวห้าแสนเองเหรอ โอ้โห จัดมา พ่อกูเลย ที่นี่ขายบอลถูกๆ เฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้น อ่า ลูกละหนึ่งแสน ลุงจัดไปสี่สิบลูก เอาสุดยอดเย็ดเข้ นี่มันจักรยานนี่นะ เราจะต้องการเพื่อออกเดินทาง อ่ะลุงจัดมา คันนี้คันนี้ผมต้องการคันนี้ ลุงขายถูกๆล้านหนึ่ง จักรยานแพงขนาดนี้ แสดงว่าต้องเป็นจักรยานในกำยานแน่ๆเลยลุง ใช่แล้วล่ะ มันเป็นจักรยานพิเศษนะ มันสามารถไล่นกได้ด้วยนะ มีเฉพาะคันนั้นคันเดียว โอ้ถ้ามันจะดีขนาดนั้นนะ เอา credit card ของพ่อกูไปเลย อ๋อ รถคันนั้นเป็นของนายแล้ว อ่า เอา เอามันไปได้เลย ถ้านายอยากได้ก็เอาไป เอ้ย รัสตี้ มีอะไรให้ช่วย ด็อกเตอร์อีกแล้ว กูจะรีบไปช่วยปิกาจู หาหาหาทางนี้ก่อน ฉันต้องการจักรยานไล่นกนายเห็นบ้างปะ ด็อกเตอร์กูว่ามึงถอดแว่นดำก่อนเถอะนะกูต้องการจะไปช่วยปิกาจูแล้วไป โอ้ ฉันต้องการซื้อจักรยานไล่นกนะเออล้านหนึ่งก็เอาอะ เออมันเคยมีนะ แต่ว่ามีคนซื้อไปแล้วมันไม่เหลือแล้วสักคัน ไม่มีเลยสักคัน อย่าบอกนะว่าเออเด็กคนเมื่อกี้ซื้อไปอะชัวร์เลย อ่ารู้ได้ไงอ่ะ <laughs> ชิบหายแล้ว